จึงเริ่มเห็นมีการรัฐประหารเกิดขึ้นถึงแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประธานาธิบดีบาซูม แต่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดแต่ในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นว่าสถานการณ์ในฝั่งของ โลกตอนนี้กำลังคุกรุ่นวุ่นวายนะฮะสำหรับเปรียบเทียบในประเทศไทยตอนนี้นะมีคนเรียกร้องให้มีการรัฐประหารว่าจะเป็นทางออกเช่นกันซึ่งอันที่จริงแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจนะที่นำโดยสหรัฐอเมริกา นะยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง แอนโทนีเคมบริงฮะก็มีการเย้ยวลาดิเมียร์ปูตินมีการส่งรัฐมนตรีกลาโหมของตนเองไป ช็อปอาวุธนะครับ ถึงเกาหลีเหนือคือฮาเซเลนสกี้นะครับเปิดแผนสันติภาพ ยุติสงครามนะครับส่งระดับ บิ๊กนะบุกวอชิงตันขอหลักประกันความมั่นคง สำนักข่าวรอยเตอร์และสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายูเครนเตรียมส่งเจ้าที่ระดับสูงออกไปหารือกับสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้ เพื่อขอหลักประกันความมั่นคงของยูเครนระหว่างกระบวนการสมัครเข้านาโต้ มีหลายชาติเตรียมร่วมประชุมกับซาอุดิอาระเบียหารือเกี่ยวกับสันติภาพของ ยูเครนนะครับเงื่อนไขใหญ่ทหารรัสเซียต้องถอนกำลังกลับ พรมแดนยูเครนทั้งหมดก่อนสงครามต้องกลับคืน ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีเคมบริงนะครับของสหรัฐอเมริกาชี้สาเหตุที่รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย เดินทางไปถึงเกาหลีเหนือมีจุดประสงค์เพื่อที่จะซื้ออาวุธจากฝั่งฝั่งของเกาหลีเหนือ ในขณะที่สื่อตะวันตกก็มีการวิเคราะห์ว่าอิทธิพลนะครับของ แดนน้ำหอมหรือฝรั่งเศสนั้นตอนนี้กำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ตกต่ำ นะครับฝูงชนใน ไนเจอร์นะฮะบุกสถานทูตฝรั่งเศสปักธงนะครับ โบกธงของรัสเซียและก็สรรเสริญปูตินกลางกรุงคณะรัฐประหารอ้างซ้ำมากรองวางแผนโจมตีเพื่อช่วยประธานาธิบดีบาซุม สำนักข่าว เอ พี นะครับกับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากลุ่มทหาร ที่ทำการรัฐประหารในไนเจอร์นะครับประกาศว่าประธานาธิบดี โมฮัมหมัด บาซูมไฟเขียวให้ฝรั่งเศสลงมือทำการโจมตีปล่อยตัวผู้นำไนเจอร์เป็นอิสระ เกิดขึ้นหลังผู้ฝูงชนไนเจอร์รวมตัวบุกสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศเผาธงชาติแดนน้ำหอมแสดงความไม่พอใจ ระหว่างบางส่วนโบกธงชาติรัสเซียประกาศสนับสนุนประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินฮะกลางกรุงนีมาขออภัยฮะกลางกรุงนีอาเมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้ก็ฝั่งสหภาพยุโรปก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนะครับ ประธานาธิบดีของบาซูมในขณะที่ โปแลนด์ก็ส่งทหารนะฮะมีการเตือนวากเนอร์มีทหารสหรัฐอเมริการอเด็ดหัวทันทีที่ข้ามพรมแดน นักรบ วากเนอร์ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนฮะ ที่มาจากเบลารุสจะเจอทั้งทหารของโปแลนด์และสหรัฐอเมริกาที่รอรับมืออยู่จากคำเตือนของ มิชาล คามินสกี้อดีต วุฒิสภาระดับสูงของโปแลนด์ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ในขณะที่ไม่รบกันเองฮะสหรัฐอเมริกา เล็งยืมมือพันธมิตรตอบโต้กองทัพของจีนหากเกิดความขัดแย้งในเอเชียแปซิฟิก สหรัฐอเมริกาจะพึ่งพาพันธมิตรแทนที่จะขยายขอบเขตกองทัพของตนเองครั้งใหญ่ตอบโต้กรณีความขัดแย้งทางทหารใดๆกับจีนในแปซิฟิกท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้นายพลรายหนึ่งของแอฟริกา ขออภัยฮะของอเมริกันนะครับได้เปิดเผยกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ในขณะที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฮะก็มีการสั่งเตรียมพร้อมของกองทัพจีนอย่างเต็มรูปแบบ นะครับ นี่ปรากฏการณ์ที่สำคัญนะก็เป็นเรื่องของ เหตุการณ์รถยนต์จำนวนมากในปักกิ่งลอยเท้งเต้งไหลไปตามแม่น้ำฮะ ซึ่งเกิดน้ำท่วมในเมืองหลวงของจีนฝนตกหนักจาก หางไต้ฝุ่นทกซูรีนะครับถนนหลายร้อยสาย เจิ่งนองไปด้วยน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วสองราย ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้ถนนหนทาง ชานเมืองด้านตะวันตก ของกรุงปักกิ่งกลายเป็นแม่น้ำ รถหลายคันถูกซัดไปกับกระแสน้ำและในเมืองหลวงของจีนมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองคน รวมทั้งคนที่ติดน้ำท่วมเป็นร้อยๆจนมีการอพยพประชาชนเป็นหมื่นคนนะครับทั้งนี้ปักกิ่งยังคงประกาศเตือนภัยน้ำท่วมและดินถล่ม ระดับสูงสุดเอาไว้ด้วย นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่สำคัญเป็นเรื่องราคาน้ำมันฮะปรากฏว่าขึ้นคาดอุปสงค์ความแข็งแกร่ง หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำสูงสุดนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ราคาน้ำมันขยับขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบสามเดือนจากสัญญาณอุปทานโลกตึงตัว และอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่วน Wall Street นะครับปิดทรงตัวและทองคำดีดตัวพอสมควรได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับ กรรมของคนตัวโตฮะผู้โดยสารหุ่นใหญ่ลุกไม่ขึ้น ติดคาเก้าอี้ชั้น First Class นะครับของสายการบินดังถึงสามชั่วโมง ผู้โดยสารหุ่นใหญ่ รายหนึ่งฮะของสายการบิน British Airways นะครับติดคาอยู่บนเก้าอี้ First Class นานหลายชั่วโมงหลังเที่ยวบินของเขาจากไนจีเรีย ลงจอดในสหราชอาณาจักรสุดท้ายต้อง เอ่อเรียกฉุกเฉินเข้ามาทำการช่วยเหลือรายงานของ South China Morning Post อ้างข่าวจากหนังสือของ The Sun นะครับในขณะที่รัสเซียก็มีการเย้ยยูเครนทำการโจมตีผิดแผนตะวันตกสูญเสียอาวุธโดยเปล่าประโยชน์ รัสเซียนะครับระบุปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และยูเครนกำลังสูญเสียอาวุธหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่จัดหาโดยตะวันตก นะฮะอย่างสูญเปล่า ความซวยแท้ๆหนุ่มใหญ่จีนว่ายน้ำสิบชั่วโมงไปหาเสรีภาพบนเกาะไต้หวันแต่ เจ้าผึ้งนะฮะ เจ้ากรรมดันไม่เป็นใจ ว่ากันว่าชายจีนคนหนึ่งว่ายน้ำเป็นเวลาสิบชั่วโมงจากมณฑลฟูเจียนนะครับไปทางเกาะหมาจูทางไต้หวันความพยายามเสาะหาเสรีภาพแต่ว่ายไม่ถึงจุดหมายปลายทางต้องร้องขอความช่วยเหลือหลังจากถูกผึ้งตัวหนึ่งต่อยรายงานระบุว่าชายจีนวัยสี่สิบปีเศษร้องขอความช่วยเหลือจากนักท่องเที่ยวใกล้เมืองเปกานบนเปกานนะครับเกาะใหญ่ที่สุดอันดับสองของหมู่เกาะหมาจู หลังถูกผึ้งตัวหนึ่งต่อยนักท่องเที่ยวได้แจ้งไปยังเจ้าที่ท้องถิ่นพอเจ้าที่เดินทางไปถึงก็ยืนยันตัวตนชายนี้ชายคนนี้นะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ทราบว่าเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวจีนนะครับ อีกเหตุการณ์ก็เป็นฝนพันปีมีการกระหน่ำกรุงปักกิ่งตอนนี้ล่าสุดสังเวยชีวิตไปแล้วสิบเอ็ดรายนะครับ แล้วก็สูญหายยี่สิบเจ็ด ส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซีซั่นนี้ไม่รอด heat wave มีคนดับถึงสิบห้าคน หลัง ยู เอ็น ประกาศโลกร้อนทำให้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ สำนักข่าว เอ พี สำนักข่าว เอ พี และสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้มีการรายงานตรงกันว่าสถานีโทรทัศน์ของจีน รายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ด รายสูญหายอีก ยี่สิบเจ็ด คน หลังเกิดน้ำท่วมหนักแถบภูเขาใกล้กรุงปักกิ่งขณะที่เกาหลีใต้สุดสลดนะสภาวะอากาศร้อนกล้าชีวิตพลเมืองไปแล้ว สิบสอง คนที่ญี่ปุ่นอีก สาม รวมเด็ก อายุ สิบสาม ปีด้วยนะครับเกิดขึ้นหลังตำรวจสหรัฐอเมริกากล่าวโทษเครื่องปรับอากาศบนรถบรรทุก หลังนำสุนัขเตรียมฝึกเพื่อเป็นสุนัขตำรวจรัฐ อินเดียนานะครับเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า แปด ตัวกลางอากาศที่ร้อนจัด วันเดียวกันที่องค์การสหประชาชาติออกมายืนยันว่าสภาวะโลกร้อน ส่งผลทำให้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์ขณะนี้นะฮะสหรัฐอเมริกาก็ได้แต่เย้ย ทางฝั่งของรัสเซีย ที่ไปทำการร่วม ชมนะฮะพิธีอย่างเป็นทางการในวันชาติของทางฝั่งเกาหลีเหนืออ้างว่าต้องการที่จะไปช็อปอาวุธ นะครับให้กับตนเองในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ไปยังฝั่งยูเครนแบบเปิดเผย และทำการโจมตี รัสเซียอย่างต่อเนื่องฮะแล้วก็มีการกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงคราม นะครับแล้วก็พยายามที่จะเอากำลังนะครับขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ ไปทางฝั่งโปแลนด์เพื่อที่จะรุกเข้าไปทำการช่วยเหลือ ทางฝั่งของยูเครน แต่ปรากฏว่าทางฝั่งรัสเซีย ก็ได้มีการสนับสนุนกำลังของกลุ่มวากเนอร์นะครับไปอยู่ที่บริเวณพรมแดนของเบลารุส ติดกับโปแลนด์ทำให้สถานการณ์ตอนนี้เป็นไปด้วยความตึงเครียด ในขณะที่สหรัฐอเมริกานอกจากจะเปิดสงครามนะครับในฝั่งของ รัสเซียแล้วนะครับขยายวงที่กว้างขึ้นตอนนี้ก็พยายามที่จะเปิดสงครามกับทางฝั่งของจีนด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับขณะนี้ก็จีนก็มีการสั่งเตรียมยุทโธปกรณ์อย่างเต็มรูปแบบนะครับการเตรียมยุทโธปกรณ์ครั้งนี้ ก็เป็นการเตรียมพร้อมหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะแทรกแซงกิจการภายในพยายามแบ่งแยกไต้หวันออกจากประเทศจีนแล้วก็มีการสนับสนุนอาวุธขายอาวุธให้กับทางฝั่งไต้หวันแต่ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกิดขึ้นที่ไนเจอร์นะครับปรากฏว่าประธานาธิบดีของบาซูมประธานาธิบดีที่ชื่อว่าบาซูม ปรากฏว่าหลังจากรัฐประหารก็ถูกจับกุมตัว คณะรัฐประหาร นะครับก็ปรากฏว่าได้มีการสถาปนา ตัวเองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับซึ่งคณะประหารทั้งหมดเป็นคนใกล้ตัว ของประธานาธิบดีของบาซูม นะครับฝรั่งเศสพยายามจะเข้าไปมีอิทธิพล ในการเคลื่อนไหวในบาซูมเข้าไปฮะในไนเจอร์แต่ปรากฏว่าตอนนี้สถานทูตฝรั่งเศสโดนประชาชนนั้นบุกเผาบุกทำลาย และก็ปักธง ของทางฝั่งรัสเซีย สถานการณ์จนถึงขณะนี้เราคงเห็นนะฮะว่าอิทธิพลของทางฝั่ง ฝรั่งเศสนั้นกำลังลดน้อยลงและสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นสเปนก็เกิดความวุ่นวายฝรั่งเศสก็เกิดความวุ่นวายเช่นกันตอนนี้จึงเริ่มเห็นมีการรัฐประหารเกิดขึ้นถึงแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประธานาธิบดีบาซูม แต่ยังคงไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดแต่ในภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นว่าสถานการณ์ในฝั่งของ โลกตอนนี้กำลังคุกรุ่นวุ่นวายนะฮะสำหรับเปรียบเทียบในประเทศไทยตอนนี้นะมีคนเรียกร้องให้มีการรัฐประหารว่าจะเป็นทางออกเช่นกันซึ่งอันที่จริงแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อค ข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล น